MBTI เนี่ยมันจะทำให้คนรู้ตัวเองว่าเราควรจะเป็นฟันเฟืองตัวไหนของสังคม ก็ทำให้เราฉุกคิดได้ว่า
เป็นไงเป็นไงเสื้อมึงนี่มันเป็นอย่างนี้ทีแรกปะวะ
นี่เลยดิ
<laughs>
ไอ้พวกเนี้ยเนี่ย ตลกอ่ะถือว่าเป็นเป็นเป็น type ที่ตลกอ่ะ
น่าจะรอดนะ น่าจะรอดสุดนะ น่าจะดีสุดเลยปะ มึงว่า คน type ไหนวะจะเป็นโรคมากกว่ากัน ถ้าเกิดเราลองคิดเล่นๆว่าถ้าเกิด personality มีผลกับโรคจริงๆ test ดังๆล่ะพวก MBTI มาจับกับโรคล่ะ มึงว่า คน type ไหนวะจะเป็นโรคมากกว่ากัน <laughs> ลองเล่นๆอันนี้ไม่มีถูกผิดนะครับ
น่าคิด น่าคิด
ลองลองอันนี้คือ experiment แบบว่า เป็น real time experiment มึงคิดว่าไง
คือจริงๆแล้วเนี่ย ขอพูด MBTI คร่าวๆก่อน MBTI เนี่ย มันเหมาะไว้หางาน มันเหมาะไว้บอกว่าเราเหมาะกับงานไหนในสังคม MBTI เนาะ แต่เดิมเลยเนี่ย มันกำเนิดโดยนักวิทยาศาสตร์หญิงคนหนึ่ง ในยุคนั้นน่ะ ผู้หญิงเนี่ยยังไม่ค่อยมีบทบาทในสังคมเท่าไหร่ งานของผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะไปทำอยู่ไม่กี่อย่าง อย่างเช่น ไปตัดเย็บ ไปทำอาหาร ไปเป็นแม่บ้าน เนาะ ไปทำนักบัญชีอะไรเงี้ย อะไรที่แบบ ไม่ค่อยมีบทบาทในสังคมเยอะมาก นักวิทยาศาสตร์คนเนี้ยเขาก็เลย come up with MBTI เพื่อให้คนที่ทำเทสเนี้ยเนี่ยรู้ว่าตัวเองเหมาะกับ การทำงานแบบไหน ในตัวแรกเนี่ยว่าด้วยตัว E ใช่ไหม คือ extrovert กับ introvert สองคำเนี่ยในอินเทอร์เน็ตเราได้ยินมาบ่อยๆอยู่แล้ว introvert เนี่ยคือคนที่รับพลังจากตัวเอง extrovert คือคนที่รับพลังจาก คนภายนอก อันเนี้ยมันจะมีความมูนิดนึงเนาะ จะบอกว่าคนเราก็เป็นสัตว์สังคม โดย type อันเนี้ยมันบอกว่า บางคนน่ะเขาก็มีพลังเวลาอยู่คนเดียว เวลาอยู่กับตัวเอง กูก็เป็นตัว I เหมือนกัน เนาะ
same
แล้วในอันต่อไปคือตัวที่สองนะ จะเป็นตัว S กับตัว N ใช่ไหม intuition นะ ภาษาอังกฤษของมันแปลไทยก็คือสัญชาตญาณ นะ คนที่ชอบอยู่ในหัวตัวเองเนี่ย คิดอะไรเพ้อฝัน เราจะเรียกว่าเป็น N
อ่าแต่คนที่ มองมองภาพต่างๆมองโลกมองนู่นมองนี่คือ S ถูกปะ
ถูกต้อง คนที่เห็นเลโก้ วางวางกองกองอยู่บนโต๊ะแล้วหยิบขึ้นมาประกอบกันได้ถูกต้องเลยเนี่ย คือ S หรือคนที่มีทักษะทางการช่างที่เก่ง คนที่ทักษะทางด้านดนตรีที่เก่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็น S คนที่มองไปแล้วเห็น components เห็นส่วนประกอบต่างๆ แล้วเขาสามารถมาประกอบกันได้ อย่างตรงไปตรงมาก็คือ S N เนี่ยจะมีความเพ้ออะ เราไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์ของเขาอะแต่เราแค่อยู่ในกฎเกณฑ์ของเรา
I
ประมาณนั้น
I C มีตัวอย่างให้ดูไหมตัว N
ตัว N เนี่ยก็อย่างเช่น คนเขียนนิยาย จะมีความจอยระดาเนาะ มีความเขียนไปเรื่อยของตัวเองอะ
Inventor ได้ไหม Inventor
Inventor ได้ เขาคนนี้พวกนี้ก็จะดีลกับ innovation
เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในหัวที่ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง
ในคอนเซปต์บางอย่างเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นจริงไม่ได้ อย่างเช่น invention บางอย่าง สิ่งประดิษฐ์บางอย่างเนี่ย มันอาจจะยังเกิดขึ้นจริงทีเดียวเลยไม่ได้ แต่มันก็ต้องมีคนที่กล้าคิดจริงไหม คนที่กล้าคิดคิดขึ้นมาแล้วเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมีคนที่ทำไอ้สิ่งที่คิดขึ้นมาให้เป็นของจริง เดี๋ยวเรามาต่อตัวที่สามเลย คือ thinker thinker คือคนที่ใช้ความคิดเป็นหลัก ใช้หลักเหตุผล ใช้หลักตรรกะ อีกอันหนึ่งในตัวที่สามเนี่ยคือ feeler feeler เนี่ยคือการรู้สึก เขาจะรับรู้โลกด้วยความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นเขารู้สึกจากคนอื่น หรือตัวเขารู้สึกเอง ทุกวันนี้เราก็จะเห็นได้ทุกวันอยู่ละ บางคนก็ทำอะไรตามอารมณ์ บางคนก็ทำอะไรตามเหตุผล สองคนสองกลุ่มเนี่ยก็จะมีหน้าที่และผลงานที่ออกมาสู่สังคมต่างกัน ไปตัวที่สุดท้าย
J กับ P
J คือ judge judge คืออะไร
ตัดสิน
ตัดสิน judge เนี่ยคือชอบตัดสิน ทุกอย่างต้องมีความหมาย เฮ้ย ทำไมมึงมองกูอย่างนี้วะ แปลว่ามึงมีความหมายบางอย่าง กูตัดสินมึงละ ว่ากู ว่ามึงพยักหน้าอย่างเงี้ย มึงเข้าใจกูหรือไม่เข้าใจกู มึงนั่งอย่างเงี้ย เฮ้ย มึง กูตัดสินละ เฮ้ย มึงโอ้อวดปะวะ อะไรเงี้ย ทุกอย่างต้องมี definition แต่สำหรับ perceiver เนี่ย คือเขาก็แค่ perceive อะแล้วเขาก็รับมันไว้อะเขาก็แค่ enjoy ไปกับมันอะเขาก็แค่ เอ้ย นั่งงี้เหรอ นั่งไปดิ ช่างมึง อ๋อ มึงมองอย่างเงี้ย โอเค มึงก็คงมองอย่างงี้ ทุกอย่างไม่ได้ต้องมีเหตุผลสำหรับเขาเนาะเขาก็จะเป็นคนที่ชิลเนาะก็จะเป็นพวกฮิปปี้นิดนึง ส่วน J ก็จะเป็นพวกแบบ โอ้โห ทุกอย่างต้อง analytic อักษร MBTI เนี่ย มาประกอบกันเป็นตัวอักษรสี่ตัว ก็จะเกิดเป็นคนคนหนึ่งขึ้นมา คุณอาจจะเป็น ENTJ คุณอาจจะเป็น ISFJ นะ หรืออย่างผมก็ INFJ อย่างพีก็น่าจะ INTJ
อืมใช่
เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปในเว็บ สิบหก personality ได้ MBTI เนี่ยมันจะทำให้คนรู้ตัวเองว่าเราควรจะเป็นฟันเฟืองตัวไหนของสังคมนะ ถ้าทุกวันนี้เรารู้สึกว่า โอ้โห ชีวิตฉันไม่รู้ตัวเองเลย ยังไม่มีที่ไปเนี่ย MBTI ก็จะเป็นอย่างน้อยเป็นไกด์หรือกัน แต่อย่าไปยึดติด อย่าไปเอาเป็นสำคัญ
อืม คงยึดไม่ได้เนาะ
นะ ยึดไม่ได้ สุดท้ายเราก็เราก็เอาตามที่ใจต้องการอยู่ดี
อืมคงเป็นไกด์ขำๆให้แบบ
เป็นไกด์หรือกัน
พอจับทางได้เฉย
เนี่ยเขาก็จะวาดภาพมา โอ้โห เป็นตัวละคร INTJ INTJ INTP อะไรเงี้ย แต่ละตัวก็จะมีหน้าที่การงานต่างไป มีความบ้องแบ๊ว มีความนุบนิบต่างกันไปนะครับ
ๆเฮ้ย
เข้าไปเขาก็จะให้ทำเลย
มันทำใหม่ปะเนี่ย ดูดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
โอ้ ให้ทำเลย
ใช่ไหม
ควิสกี่หน้ากี่หน้าว่าไป
เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาลองเดาเล่นๆกันว่า type ไหนเนี่ยน่าจะเป็นโรคมากกว่ากัน
ได้
เป็นโรคที่เกิดจากตัวเองนะ ไม่ได้เกิดจากกรรมพันธุ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าโดนทำร้าย
หรือว่าโดนอุบัติเหตุและโดนคนอื่นประทุษร้ายและทำร้าย
อ่าฮะ accident นี่นี่ก็ถือว่าเป็น
เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
accident นี่มันเป็นมันเป็นออสที่
เอ้ยจริงๆก็เออ
เกิดจากเราได้ มันเกิดจากเราได้ อ่ะ เอาเอาภาพที่ standard แล้วกัน emo <laughs> sad boy โคตร cry baby ทำไมมันเรียกอย่างงี้วะ
เอออย่างเงี้ยแหละ มันชอบโหดร้าย จะบอกว่าไอ้คนทำไกด์พวกเนี้ย เราก็ตีเขาง่ายๆละ เขาเป็น J นะ ใช่ไหม เพราะเขาก็สามารถตัดสินคนมากพอที่จะเอามาทำเป็นแบบทดสอบให้เราอันนี้ได้
เป็นกรุ๊ป
ก็ทำให้เราฉุกคิดได้ว่า
ไปนะไปนะเสื้อมึงนี่มันเป็นอย่างงี้ทีแรกปะวะ
เซ็กซี่เลยดิ <laughs> ขายหน่อย ขายหน่อย
กูงง มันเป็นกันวะ เอาเป็นว่า เออ เราก็เลยพยายามจะจัดกรุ๊ปว่าคนไหนที่มีความเสี่ยงมากกว่ากันเนาะ
อันแรกเนี่ยเขาบอกว่า live for themselves ก็คืออยู่เพื่อตัวเอง เป็นคนที่เห็นประโยชน์ส่วนตนเยอะเนาะ ENTJ อันนี้เนี่ยจะบอก ENTJ เนี่ยเป็น MBTI ของหัวหน้า ฉลาดเข้ากับคนได้เยอะเพราะเป็น extrovert แล้วก็จะ judging คนได้ คือตัดสินคนได้ สามารถเอาคน put the right man to the right job เนาะ คนพวกเนี้ยเขาจะเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ คิดถึงประโยชน์ส่วนตนก่อนคนอื่น ถึงแม้จะคิดเพ้อฝันเนี่ย แต่เขาก็อยู่กับคนอื่น คนพวกนี้เนี่ยจะใส่ใจสุขภาพเยอะ แล้วก็คิดในแง่ของสุขภาพตัวเองอย่างตรงไปตรงมา และโดยพลังงานของหัวหน้าเนี่ย ส่วนใหญ่เลย จะต้องทำให้เขา พักผ่อนน้อยอ่ะ เครียดเยอะ เพราะภาระงานเขาเยอะ เขาก็จะต้องเจอกับความเครียดที่เยอะตามมาเนาะ แต่คน type เนี้ยเนี่ย ถามพีทดู คิดว่าเขาป่วยบ่อยปะ
คงไม่ว่ะสำหรับกูนะคงไม่น่าจะไม่
ของกูก็รู้สึกว่าคงไม่ เพราะฉลาด
หัวหน้าไม่ค่อยป่วยเนาะอืม
ไม่ค่อยป่วย
อืมทำไมก็ไม่รู้แต่ไม่ค่อยป่วย คงเป็น hypertension เป็น stroke อะไรเงี้ย feeling แบบแต่แต่ก็คือ just stereotype อะ stereotype
เครียดมากๆเนาะ
อืม
ESTJ เอาส่วนตัวนะ ไม่ค่อยรู้จัก ESTJ เยอะ แต่ว่าดูจากรูปเนี่ย ถือไม้บรรทัดหนึ่งอัน ใส่แว่น ก็คงเป็นครูอ่ะ เป็นครูสอนเลข เป็นคนที่เป็นระเบียบเนาะ E extrovert ทำงานกับคนได้เยอะ S sensory ก็เป็นคนดีลกับรายละเอียดได้นะ T ดีลตรงไปตรงมา J ตัดสินคน พวกนี้เนี่ยจะเป็นครูได้ เป็นครูฝึกได้ ปัญหาเดียวกับ ENTJ เลย ถ้ากินเหล้ากินอะไรเยอะล่ะ หรือ hypertension ก็ได้เหมือนกัน ใช่ไหม ถ้าเกิดแบบเราฝึกใครอยู่แล้วแบบลูกฝึกอะไรเงี้ย หรือนักเรียนไม่สนใจบทเรียนหรือสิ่งที่เราจะอย่างงี้โหปรี๊ดแตกได้อยู่นะ ใช่ไหมน่าหงุดหงิด INTJ เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นนักวางแผน เขาเรียกว่า schemer schemer scheme ก็คือแผน schemer ก็คือนักวางแผน ส่วนใหญ่ก็จะทำงานกับอะไรที่เป็นนักวางแผน นักกลยุทธ์ อะไรพวกนี้เนาะ เห็นตัว I ใช่ไหม introvert ก็จะทำงานคนเดียวนั่งกับตัวเองนะ แล้วก็นั่งคิดแผนไป แน่นอนดีลกับความเครียด งานที่ทำเนี่ยมันจะเป็นงานที่ใช้ความคิดเยอะ ไม่ได้ใช้ร่างกายเราก็จะไม่ active
กล้ามเนื้อฝ่อได้เนาะ sarcopenia อะไรเงี้ย
Office Syndrome
พวกโรคของเมตาบอลิซึมเช่นเบาหวานความดันไขมันก็ตามมาได้
ISTJ คล้ายๆกัน พวกนี้เนี่ยก็
Researcher ปะ <laughs> ดูแบบ
โอ
เห็นตัวเล้ขตัว S ต้องเห็นแบบว่าเอ้ยเห็นจริงๆอะไรเงี้ย
โอ้ researcher เนาะ researcher ISTJ อาจจะเป็นพวก researcher เข้าใจได้
มีมี judge มี think มีเห็นเห็นรู้สึกรับรู้ได้บางอย่างอะไรเงี้ย
อ่ะ researcher มักจะป่วยอะไร
Researcher ไม่น่าป่วยเยอะมากมันพวกนี้
ก็หนึ่งเลย ทำงานคนเดียว อาจจะทำแล้วหักโหม
อืม
ทำงานอย่างหักโหมเกินไป
อืม
Office Syndrome เหมือนเดิม อาจจะทำให้เกิด cognitive decline ได้ ถ้าเขาไม่กลับมาสู่ human interaction เท่าไหร่
อันนี้ based on based on assumption ว่าเป็นวิจัย
เป็นนักวิจัยหรือกัน
ที่ ทำคนเดียวที่ไม่ใช่วิจัยกับสังคมแล้วกัน
อืม
อ่ะอ่ะโอเคต่อไปต่อไป ENFJ
ENFJ เนี่ย เขาบอกว่า live for others ก็คือใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น เป็นคนที่เสียสละเพื่อคนอื่น ENFJ ให้คิดเลยนะ ว่าคล้ายๆกับ ENTJ เป็นหัวหน้าเหมือนกัน ENFJ เนี่ย เราจะเรียกพวกเขาว่าฮีโร่เนาะคือ for others คือคิดถึงประโยชน์ส่วนตนน้อยกว่า เพื่อพวกพ้อง ENFJ จะเป็นคนอย่างนั้น อาจจะเสียสละตนเอง เสียสละเวลา เสียสละการดูแลตัวเอง เพื่อชีวิตของคนอื่น เพื่องานของคนอื่น ก็ขอให้ดูแลตัวเองหน่อยละกัน เพราะถ้าคุณดูแลตัวเองไม่ดีเนี่ย สุดท้ายแล้วงานคุณก็จะทำได้ไม่นาน ถ้าคุณป่วยอะไรขึ้นมาคุณก็จะดูแลคนที่คุณอยากดูแลได้ในระยะยาวไม่ได้นะ ESFJ อะไรวะเนี่ย ถือเค้กแล้วหลังค่อมอย่างเงี้ย
ที่นี่คนขายของปะเนี่ย
งานบริการ
เอออ่าโอเค
ใส่ใจรายละเอียดไง แล้วก็เป็น E E คือ extrovert เนาะ ก็แปลว่าสามารถเข้ากับผู้คนได้ แล้วก็ใส่ใจรายละเอียด แล้วก็ใช้ใจในการบริการ แล้วก็ J มี J นี่หว่า คงเป็นคนที่ใส่ใจบริการ อาจจะเป็นคนที่เซลล์เนาะ ขายของ เซลล์ขายของที่ต้องไปคุยกับลูกค้า กลุ่มนี้เนี่ย นึกถึงอะไรรู้ไหม โรคติดต่อ
อืมทำไมวะ
หนึ่งเลย
เจอคนเยอะอย่างนี้เหรอ
ใช่ ถ้าต้องไปรับลูกค้าบ่อยๆ ต้องอะไร กินเหล้า อ่ะ แล้วก็ถ้าไปรับลูกค้าบ่อยๆ เจอคนเยอะ อย่างที่มึงว่า ก็จะอาจเจอเจอโรคติดต่อ
ติดเชื้อได้ง่ายขึ้น อ่ะต่อไป INFJ
เอ็น เอฟเจ เครียด เนาะ ใส่ใจแต่คนอื่น
ยิ่งพูดมานี่ทุกคนนี่ป่วยทุกคนเลยเนาะ
ป่วยทุกคนทุกคนป่วยได้ ไอ เอ็น เอฟเจ
เออ
เนี่ยก็คงเครียด เครียดเยอะ
โอ้
เนาะ เราเครียดไม่พอเราเพ้อฝันกับมัน คนอื่นจะคิดกับเราไม่ดีไหม คนอื่นจะอยู่ดีไหม เครียดไปเองหมดอะแล้วก็สุดท้ายก็มาลงที่ตัวเอง ถึงแม้จะเป็นคนที่ใส่ใจสุขภาพตัวเอง แต่สุดท้ายก็ตายเพราะความเครียดได้เยอะ INFJ ก็อย่างเช่นคนทำแนะแนว เป็น consultant
เป็นโค้ชเป็นโค้ช
เป็นใช่ครูแนะแนว คนที่ทำงานสังคม เอาเป็นว่าจัดการกับความเครียดให้ดีด้วยกันเนาะ เพราะคนเหล่านี้จะจะฟุ้งเฟ้อเยอะ เคต่อเลย ISFJ ชุดนางพยาบาลเหรอ
เออคง feeling แบบ ESFJ แหละแต่แค่
อืม
มันพูดน้อยเหรอวะ
พยาบาลทำงานหนัก พักผ่อนน้อย แล้วไหนจะดีลกับดราม่าในที่ทำงานอีก
มันดิวเองเหรอวะมันเป็น I เนาะมันดิวเหรอ
ถ้าเขาเป็นพยาบาลเขาก็ต้องดีลกับคนไข้ด้วย เนาะอาชีพพยาบาล อาชีพอะไรที่เราดูแลคนอื่น น่าจะเจอกับซึมเศร้า ISFJ เนี่ย เพราะว่า
ฟังก์ชัน I ของมันด้วย
I แล้วก็
โอ้เข้าใจได้เลย มี S มี F
ใช่ ความที่เป็น S เนี่ย เขาจะ
คือมัน feel เยอะ
ใช่
รู้สึกเยอะ feel ได้เยอะ แต่ว่าดันไม่ไม่ได้ ex express ออกด้วย
คนพวกเนี้ยเขาก็จะอาจจะเป็นพวกศิลปินนักดนตรีอะไรเงี้ย
น่าสน
ISFJ ก็เยอะ จะเจอเรื่องซึมเศร้า Live for the fun and enjoyment
Might as well
อยู่เพื่อความสนุกนะ ESFP โอ้ย performer เป็นนักแสดง นึกถึงอะไร นักแสดง
นักร้องไหมนักร้อง
นัก perform อะไรเงี้ยนักเต้น
อืม
นักอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะอะไรรู้ไหม ไม่ค่อยป่วยนะ เอางี้มองว่างี้หรือกัน ถ้าไม่ได้ใช้ชีวิตโดยประมาทมากๆนะ เพราะสมมติสมมติถ้าเราฝึกเต้นนะ ถ้าใครเป็นคนเต้น cover เต้นอะไรพวกเนี้ยจะรู้ดีว่าการเต้นเนี่ย ต้องออกกำลังกายเยอะ เต้นทีหนึ่งนี่เราได้ cardio ไปเยอะมากแหละ แล้วร่างกายก็ได้ขยับ อย่างน้อยเราก็ active มีชีวิตที่ active แต่ยังไงรู้ไหม เกิดถ้าเจ็บตัวขึ้นมาล่ะ แล้วเราไม่ได้รับการกายภาพที่ถูกต้อง เราไม่มีความรู้ในการดูแลที่ถูกถูกต้อง ความเจ็บปวดเหล่านั้นเนี่ย การที่เราเคยทำได้มาก่อน เราขยับตัวไม่ได้แบบก่อนละ เราก็จะเศร้าได้ เราเจ็บตัวได้ เราซึมเศร้าได้ ความที่เป็นนักแสดงเนี่ย หรือเป็นนักทำอะไรผาดโผนทำอะไรสนุกสนุกเพื่อความสนุกทั้งหลายเนี่ย อาจจะมีโอกาสที่จะอุบัติเหตุมากกว่าคนอื่น
เอาจริงๆนะ แค่ฟังก์ชัน E นะ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะถูกมี impulse แล้วแบบ control ไม่ได้เยอะกว่าเยอะเลยนะเหล้าพวกบุหรี่อย่างงี้ไหม
ถูกต้อง E เวลามาเจอกับ P เนี่ย เหล้าบุหรี่ อุบัติเหตุ พวกนักสเก็ตอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะล้มหัวแตกแขนหักกันได้
น่าจะไม่ค่อยมีพวก self realization ไหม แบบไม่ค่อยคิดกับตัวเองหรือเปล่า
เกี่ยว awareness ในตัวเองก็อาจจะน้อยกว่า ESTP เอาตรงนะ คล้ายๆกับอันเมื่อกี้ มองเห็นแล้วนึกถึงอะไรรู้ไหม Trainer
มันต่างกันยังไงวะ
จริงๆจริงๆไอ้ ESTJ ก็เป็นเทรนเนอร์ได้เนาะ แต่ ESTP เนี่ยก็ดูง่ายๆเลยเป็นคนมีความสุข จัดการกับชีวิตแบบตรงไปตรงมา ESTP นะ คนเหล่านี้จะมีความสุขในชีวิต แต่จะแพ้เพราะอะไร อย่างเช่นโรคที่โรคที่ตัวเองไม่รู้มาก่อนเนาะ เราไม่รู้วิธีจัดการโรค แล้วอาการมันเจ็บป่วยบางอันถ้าเราไม่รีบจัดการเนี่ย หรือจัดการมันให้ถูกต้องเนี่ย มันก็ต่อไปมันก็เป็นสิ่งที่ลำบากได้ อ่ะ ง่ายๆเลย เหล้าบุหรี่ พวกเนี้ยโดนได้ อะไรที่ต้องมาจากการเข้าสังคมทั้งหลายเนี่ย ESTP เนี่ยเนาะ แบบเฮ้ยกินเหล้าปาร์ตี้นะ ENFP เนี่ย ง่ายๆเลยนะ โคตรคนดีเลย นางฟ้าบนดิน เทวดาบนดิน ขอให้เขาอย่าเป็นอะไรกันเลยกัน และด้วยความฉลาดตรงเนี้ย ฉลาดคน ฉลาดทุกอย่างตรงเนี้ย ฉลาดตัวเองแล้วเนี่ย ผมว่าไทม์เนี้ยไม่ค่อยป่วย จะป่วยเลยก็คงเป็นความที่เป็นคนที่ใจดีอ่ะ บางทีจะโดนเอาเปรียบอะไรในสังคมได้ แล้วบางทีการที่เราต้องอัดอั้นด้วยหน้ากากคนดีของเราเนี่ย อาจจะเป็นพวก depression ซึมเศร้า ส่วนใหญ่จะมาที่ที่ ENFP แล้วก็บางโรคที่อาจจะไม่รู้ตัวเองที่เป็นจัดการกับกับโรคได้ไม่ดี แต่หลักๆแล้วเนี่ย ENFP จะเป็นคนที่เข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่น ค่อนข้างเป็นเป็น type ที่ดีนะ ถ้าใครเป็น ENFP ก็ดีใจด้วย ISFP ติดว่ะ ติดอีกละ ศิลปิน พวกนี้เนี่ยซึมเศร้า อยู่กับตัวเอง อยู่ความเพ้อฝัน อยู่กับอาร์ตของตัวเอง อยู่กับอารมณ์ นึกถึงอะไรรู้ไหม คนกินเหล้ากับคนอื่นเนี่ย กับคนกินเหล้าคนเดียวอะ
อืม น่าสนใจ
กินเหล้าคนเดียวอะมีสิทธิ์เป็นปัญหามากกว่า อันนี้นึกถึง ESFP หลายๆคนเนี่ย ที่เป็นศิลปินอะมักจะหาแรงบันดาลใจอะชอบจะต้องหา recreational substance ก็คือสารกระตุ้นต่างๆที่เอามาสร้าง inspiration ให้เรา บางคนก็เข้าหายา บางคนก็เข้าหาเหล้า
อืม
ไม่ดีสักอย่าง
อืม
ถ้าเราต้องแลกสิ่งกระตุ้นเหล่านี้ที่ทำร้ายตัวเราเพื่อมาสร้างงานของเราเนี่ย
กัญชา
คนกลุ่มเหล่านี้บางทีเขาก็ยอม สุดท้ายแล้วมันก็ตกตรงที่ว่า เอ๊ะ มันคุ้มหรือเปล่า แต่เขาก็ทำเพื่อผลงานของเขาเนาะ
อืม
ทำเพื่อ
Product ที่ออกมา
ศิลปะของเขาอะเนาะ มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขาแหละ เจ ซี เขาก็บอกเขาไม่ต้องกินเหล้าเลย เขาไม่ต้องเล่นยาด้วย เขาก็เขียนเพลงแรปได้ ถ้าจะหาแรงบันดาลใจก็หาจากอะไรที่มัน healthy หน่อยเลยกัน มาถึงตัวมาตรวัดสุดท้ายนะครับ Life doesn't have any meaning <laughs> they believe in nothing <laughs> ไอ้พวกเนี้ยเนี่ย ตลกอ่ะถือว่าเป็นเป็น
น่าจะรอดนะ
เป็น type ที่ตลกอ่ะ
น่าจะรอดสุดนะน่าจะดีสุดเลยปะ
น่าจะดีสุดถูกต้องเพราะอะไรรู้ไหม
เออ
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นข้างล่างเนี่ย ส่วนใหญ่จะฉลาดนะ อย่างเช่น INTP เลยเนี่ย ถือว่า ไอ คิว สูงที่สุดละ ถ้าเราเคยเห็นมันผ่านนะ INTP น่าจะฉลาดสุด
เช่นใครวะเช่นเช่นตัวไหน
ตัวอย่างที่ดีสุดของ INTP เลยนะ ไอน์สไตน์นะครับ INTP จะบอกว่าคนฉลาดเยอะมาก INTP พวกอัจฉริยะอะไรพวกเนี้ย เขาจะเนิร์ดหน่อยอะ แต่ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะดูแลตัวเองนะ
ภาพนี้หามากอ่าอ่า
นะ บิลเกตอย่างเงี้ย
แข็งแรงเนาะ
แข็งแรงมาก
อ่ะลินคอน
ลินคอล์นนี่โดนยิง ก็ถือว่าโชคร้ายเลยกัน <laughs> โอเค ISFP งานช่างอ่ะ ISFP เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบอุ้ยฉันทำงานไม้อุ้ยฉันทำงานช่างพวกเนี้ยเนี่ยงานหนักงานหนักชีวิตส่วนใหญ่จะงานหนักแล้วงานหนักเครียดไม่รู้จะทำอะไรสูบบุหรี่กินเหล้าติดเหล้ากันเยอะ ISTP เสร็จงานก็ดื่มไม่มีอะไรทำก็ดื่มอันนี้อาจจะเจอเรื่องแอลกอฮอล์ได้แล้วความที่เป็นไอเนี่ยพวกนี้ดื่มคนเดียวด้วยนะอันตรายแล้วก็มันก็จะมีอุบัติเหตุในงานได้นิ้วหายกันตึมเลยเจอใช่ไหมคนไข้ที่ไม่ค่อยมีนิ้วกัน
เข้าใจได้นะ
อุบัติเหตุในงาน
จากอาชีพเขา
ใช่งานที่งานที่ยากๆอย่างเงี้ย ISTP จะชอบนะงานที่หนักๆที่คนอื่นไม่ค่อยทำ ISTP จะเก่งนะจะเป็นคนที่สารพัดช่าง INFP โอ้โห
นี่มันอะไรเทพธิดา
เทพธิดา fairy วิ่งอยู่ในทุ่งดอกไม้ INFP นะครับ fairy ตัวน้อยมีมีมเยอะเหลือเกินนะเหมือนจะเป็น healer เลยแต่ว่าจัดการกับตัวเองไม่ได้เลยเนาะ
เอาเหรออ๋อ
ใช่ฟุ้งเฟ้อสุด
ตลกดีแฮะ
นะถ้าไม่มองว่าอะไรดีกว่าอะไรนะส่วนใหญ่ INFP จะจะถูกตีตราว่าเป็นพวกอ่อนแอทางอารมณ์ทางจิตใจจะโดนคนอื่นเอาเปรียบได้เยอะบางทีเราอาจจะต้องเราอาจจะโดนคนอื่นใช้งานเยอะหรือว่าจะจัดการกับความเครียดได้ยากแต่จะมีเรื่องเครียดแล้วก็โดนคนอื่นใช้งานเนี่ยแหละคนโดนคนอื่นเอาเปรียบเนี่ยอืม INFP อันฟรอนเซ่นะ
โอ้ย โอ้ใช่เลย เออ
นะ
ได้ว่ะเออได้
ได้ก็บอกแล้ว
เออ
อืมเนี่ยโอ้ Scarlet Witch เนี่ยอันนี้เขาไปทำร้ายคนอื่นเนาะเหมือนกัน
โอ้
ENTP โอ้โห
ดีเบเตอร์
สุดยอดเลย type นี้บอกเลย
อืม
มีมเยอะเหมือนกันคนบ้าคนบ้าเดินดินอ่ะ ENTP เอาตรงเลยนะเต้
กลัวอะไร
<laughs> คนบ้าเดินดินโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ย
เออ
เนาะจะบอกว่าจริงๆรู้ทุกเรื่องเลยให้การดูแลตัวเองหรืออะไรทุกอย่างแต่ว่ามองข้ามหมดเลยเพราะว่าชีวิตแม่งไร้ค่าชีวิตแม่งไร้ความหมายฉันจะดูแลตัวเองตัวเองไปเพื่ออะไรวะ
โอ้ย
ฉันเอาเวลาไปทำอย่างอื่นทำอะไรฮาๆดีกว่าฮะ
แค่วันนี้นิ
นะไทม์นี้ก็จะมีมีมหน่อย
นิเช่อย่างเงี้ยเหรอนิเช่
เออแบบปรัชญานิฮิลิซึมพวกเนี้ยอืมฉันจะอยู่ดีไปเพื่ออะไรชีวิตฉันจะมีความหมายอะไรอะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะเคว้งหน่อย
อ๋อ
depression มาได้นะถ้ายังไม่อยู่กับโลกความจริงเยอะ depression มาได้
เป็น E ที่ depression
ใช่
อืม
ถ้าเราต้องไปคิดถึงว่าโลกมันจะสลายหรือเปล่าอีกหมื่นปีหน้าแล้วเราไม่ได้สนใจตัวเองหรือไม่ได้สนใจสุขภาพจิตตัวเองก็ type นี้ก็จะลำบาก